สวัสดีค่ะ นุชนะคะ ชื่อ Ginnicha Muangsuwan ค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ บริษัท เอส เอ็น Medical Equipment ดำเนินการธุรกิจมาทั้งหมดแล้ว เก้า ปีค่ะ ความเชื่อส่วนตัวในการที่ใช้ในดำเนินการธุรกิจของนุชนะคะ ก็คือ รักษาสัจจะจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ เหตุผลที่นุชเลือกทำธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์นะคะ เนื่องจากว่าเราเคยประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพมาก่อนค่ะ และเรามีความชำนาญด้านการดูแลอุปกรณ์และใช้อุปกรณ์ต่างๆ มาเกือบทั้งหมดภายในโรงพยาบาลค่ะ สิ่งที่ทำให้นุชมีความสุขในการดำเนินธุรกิจก็คือการได้พบปะผู้คนค่ะ เราได้พูด เราได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกค้า และลูกค้าก็เชื่อใจเราค่ะ เป้าหมายสำหรับนุชในการดำเนินธุรกิจนะคะ ก็คือการที่ทุกคนต้องการซื้ออุปกรณ์การแพทย์ หรือเครื่องมือแพทย์ต้องนึกถึงบริษัท เอส เอ็น Medical Equipment หรือรูปหน้านุชต้องโชว์ขึ้นมาในความคิดของลูกค้าค่ะ ธุรกิจของนุชมอบอะไรให้กับชุมชนและสังคมของเรานะคะ นุชมั่นใจค่ะว่าบริษัทนุชจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และที่สำคัญราคาถูกค่ะ และเราจริงใจให้คำแนะนำที่แท้จริงกับลูกค้าค่ะ ความสุขและความสำเร็จในนิยามของนุชก็คือ การที่ครอบครัวเรามีความสุขทุกครั้งที่เห็นเราดำเนินธุรกิจ หรือมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่ และที่สำคัญมีเงินให้กับพ่อแม่ได้ใช้อย่างเต็มที่ค่ะ วิกฤตสำหรับการดำเนินธุรกิจของนุชที่นุชผ่านมาได้ โดยมีเพื่อนๆใน บี เอ็น ไอ ช่วยเหลือก็คือ การที่นุชเป็นพยาบาลและไม่มีประสบการณ์ทางด้านการบริหารธุรกิจเลย แต่นุชสามารถได้คำแนะนำความเชื่อใจทัชที่ได้รับจากเพื่อนๆในสมาชิก แนะนำบอกต่อทำให้ธุรกิจของนุชเป็นที่รู้จักในเชียงใหม่จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าไม่มี BNI Honor ก็คงไม่มีนุชจนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันนี้หลายๆธุรกิจต้องประสบปัญหาเนื่องจากสภาวะโรคติดต่อโควิดแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนุชอยากให้กำลังใจสำหรับผู้ดำเนินการ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านให้อดทนต่อสู้ที่สำคัญขอให้มีสติค่ะ อย่าท้อแท้ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่แนะนำหลังจากที่ทุกท่านผ่านจุดนี้ไปได้แล้ว นุชมั่นใจค่ะว่าทุกคนจะเข้มแข็งมากขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ นุชอยากจะขอบคุณพ่อกับแม่และครอบครัวค่ะที่คอยเป็น back support แล้วก็ให้กำลังใจนุชตลอดเวลาที่ธุรกิจเรามีปัญหาและ อีกหนึ่งคนนะคะใน BNI Honor ที่ทำให้นุชได้รู้จัก ว่าธุรกิจเป็นยังไงก็คืออาจารย์ลินค่ะฮวงจุ้ยหนึ่งแปดเก้าอาจารย์ท่านเป็นคนชักนำให้นุชเข้ามารู้จักคำว่า BNI Honor และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือคุณวัดหงพร้อมญาติค่ะจาก World Chemical ซึ่งบุคคลนี้เป็นคนที่แนะนำให้นุชได้อยู่ในสังคมเชียงใหม่และเป็นที่รู้จักของลูกค้าอย่างกว้างขวางค่ะ จึงทำให้บริษัท เอส เอ็น Medical Equipment ที่นุชเป็นผู้จัดการและเป็นเจ้าของอยู่นี้ดำเนินการได้อย่างลุล่วงและประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะขอบคุณค่ะ